มีคู่แข่งครั้งที่สองมีคู่แข่งแต่ลูกบ้านก็บอกว่าผมเอาเงินไปกินเหล้าแล้วนะผู้ใหญ่แต่ผมเลือกผู้ใหญ่
อ๋อโอ้อันนี้ดีจัง
ลูกบ้านมาบอก
แสดงว่าลูกบ้านต้องขอชื่นชม
ค่ะ
หมู่บ้านที่หมู่สองตำบลบ้านแหที่รับเงินแต่ไม่เลือก
หมู่สอง รับเงินรับเงินแต่ไม่เลือกค่ะ
แต่ว่ามาเลือกคนที่ที่เห็นว่าจะทำงานให้
ทั้งสองสมัยเลยค่ะ ค่ะ
นะครับผู้ใหญ่ก็ได้เป็นสองสมัยเงินเดือนเท่าไหร่ครับ
เรา เงินเดือนเป็นครั้งแรกเลยพันสามร้อยค่ะ
ครับ
พันสามร้อยบาท
ครับต่อมา
ต่อมาก็ได้รับสองพันกว่าบาท
ครับ
แล้วต่อมาก็รับสามพันกว่าบาท
ครับ
เสร็จแล้วณปัจจุบันนี้หกพันค่ะ
หกพัน
หกพันค่ะ
ได้ยินว่าก็จะขึ้นเป็นแปดพัน
ค่ะเดือนตุลาแต่จะได้หรือเปล่าไม่ทราบสถานการณ์แบบนี้ค่ะ
อ๋อบ้านเมืองยุ่งๆอย่างนี้นะฮะนะฮะ
ใช่ค่ะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพูด
แต่ว่าปัจจุบันนี้กฎหมายใหม่ผู้ใหญ่บ้านต้องเกษียณเมื่ออายุหกสิบปี
ใช่ค่ะ
สมัยโบราณเป็นจนตาย
ค่ะสมัยโบราณก็เป็นตามวาระ
ครับ
อายุมากกว่าหกสิบก็เป็นได้ถ้าชาวบ้านเลือก
ครับ
ค่ะ
ครับผู้ใหญ่คิดว่าแบบไหนดีครับ
ผู้ใหญ่คิดว่าหกสิบดีกว่า
หกสิบแล้วเกษียณดีกว่า
เพื่อ ค่ะเพราะว่าให้คนรุ่นใหม่ ที่กำลังไฟแรงน่ะน่าจะมาเราน่าจะมาสอนงานให้เขาตรงนี้ให้เขาดูแลในหมู่บ้านได้เต็มที่
ครับ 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 ชีวิตครอบครัวของผู้ใหญ่ก็ประสบความสำเร็จดีนะฮะสามีมาช่วยทำงาน
ค่ะสามีสามีดีลูกดีเลยได้รางวัล
นะครับ ได้รางวัล
สามีดีมีเมียน้อยค่ะลูกก็ดี
อ๋อมีเมียน้อยคือมีมีคนเดียว
มีผู้ใหญ่จอยคนเดียว
มีผู้ใหญ่จอยคนเดียวสามีดีมีเมียน้อย
ก็เลยได้รางวัลแม่ดีเด่นแห่งชาติของปีสี่ห้า
ฮะ ลูกสี่คนก็เรียนจบ
จบปริญญาตรีหมดเลยค่ะโดยเฉพาะจบราชภัฏอยุธยาสามคนนะคะ
ครับ อ๋อ
คนโตจบธรรมศาสตร์
อ๋อ สี่คนนี่ทั้งแม่ด้วยสิ
ค่ะแม่ด้วย
แม่ แม่ได้กิตติมศักดิ์นะฮะ
ค่ะค่ะ
สิ่งที่ผู้ใหญ่ภาคภูมิใจพูดกับผมอยู่เสมอคือการที่ได้ถวายงานพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา
ค่ะเป็นความภูมิใจมาก
ครับ
ซึ่งไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ถวายงานพระองค์ท่าน
งานของผู้ใหญ่จอยก็คือเมื่อมีน้ำท่วมที่ไหนอุทกภัยที่ไหนหลังจากน้ำลดแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตำบลไหน
ค่ะ
บ้านหมู่บ้านไหนในประเทศไทยผู้ใหญ่จอยก็จะไปเป็นคนอบรม
ทุกภาคค่ะ ค่ะ เราจะมีทีมวิทยากรไปอบรมการดำรงชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงค่ะให้เขามีอาหารกินภายในสี่สิบห้าวันมี
เรื่อง ครับ สี่สิบห้าวัน
ค่ะมีผักมีปลาเดือนเดียวก็เขียวได้ค่ะมีอาหารกิน
อืม ครับครับแล้วผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นงนุชทำได้จริงๆผัวเมียทะเลาะกันนี่ผู้ใหญ่บ้านเข้าไปยุ่งไหมครับ
ทำได้ค่ะ ต้องไปตัดสินค่ะ
เลยฮะ
ต้องไปไกล่เกลี่ย
ครับ
ไม่ว่าจะเกิดคดีอะไรในหมู่บ้านเราต้องไปไกล่เกลี่ยให้เขาจบลงในหมู่บ้านโดยไม่ต้องไปหาตำรวจพอถึงตำรวจปั๊บมันจะต้องเสียตังค์ทั้งสองฝ่ายแล้ว
ครับ อืมอืม
อ่าอ่าไม่จำเป็นคือไม่ไปละให้จบอยู่ในหมู่บ้านมันจะได้ไม่เป็นเรื่องเป็นราว
ครับ ครับ ครับขอโทษฮะเงินเดือนผู้ใหญ่ปัจจุบันนี้
หกพัน
หกพัน บาทและภาษีสังคมล่ะครับ
เยอะมากค่ะ
เกิน หกพัน ไหมฮะต่อเดือนเนี่ย
เกินเกินค่ะ
ฮะ
เจอไปศพนึงก็ <laughs> เยอะแล้ว
เจอไปศพหนึ่งแปลว่าอะไร
หมายถึงถ้ามีลูกบ้านตายค่ะ
มีลูกบ้านเสียชีวิตหนึ่งศพผู้ใหญ่เสียค่าอะไรบ้าง
ถ้า ถ้าเป็นลูกบ้านที่ไม่มีตังก็ต้องซื้อลุงให้ด้วย
ฮะ
นะคะแต่ถ้า
อันนี้เบิกหลวงหรือว่าไงฮะ
ไม่ค่ะเงินเราเอง
อ่ะซื้อโลงให้
เราไม่มีเงินเหมือนอบตผู้ใหญ่บ้านไม่มีเงินมีแค่เงินนั้นเขาเรียกว่าเบี้ยตอบแทนไม่ได้เรียกว่าเป็นเงินเดือนค่ะ
ครับครับ
ก็
อ่ะจนมากซื้อโลงให้ถ้าธรรมดา
ต้องมี อ่า ถ้าธรรมดาก็พวงหลีดดอกไม้สดไปหนึ่งพวงสามร้อย
สามร้อยบาท
ก็ต้องไปเป็นเจ้าภาพสวดอีกจบหนึ่ง
อีกจบหนึ่ง
ห้าร้อยบางที
แปดร้อยละ
ค่ะแปดร้อยบางทีผู้ช่วยก็ช่วยมั่งไม่ช่วยมั่งเขาก็ไม่มีตังค์เยอะ
ครับ ครับครับ
อ่าแล้วก็เวลาเขาเชิญขึ้นทอดผ้า
อ่าเป็นเกียรติมาก
ค่ะเป็นโก้มาก
โก้มากเลย
โก้มากก็เสียเสียอีกสองร้อยต่ำสุดนะคะ
แต่ต้องใส่ซอง ฮะ
บางศพก็สามบางศพก็ห้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่
ครับเฉลี่ยศพหนึ่งก็พันกว่าบาท
ค่ะ
นี่เฉพาะงานศพนะบวชนาค
ค่ะบวชหน้าค่ะถูกต้อง
แต่งงาน ขึ้นบ้านใหม่
ค่ะที่จริงถ้ามีเวลาพออยากร้องเพลงผู้ใหญ่บ้านให้ฟังนะ
ครับ อ๋ออ๋อ
ชีวิตผู้ใหญ่บ้านเป็นยังไงแต่เวลาไม่พอนะคะ
เลยครับ ครับผมครับ
ภาษีสังคมเยอะ
เยอะจริงๆอ่ะลองหน่อยลองนิดนึงลองนิดนะ
ร้องท่อนท้ายได้ไหมคะนิดนึง <laughs> เงินเดือนไม่ดีภาษีสังคมมากล้นงานบุญงานบอนกุศลเจ้านายเบื้องบนท่านแจกซองมาหากเป็นเช่นนี้เห็นที่จะต้องขอลาหอบลูกพาผัวเข้าป่าฉันขอลาเป็นราษฎร
อ๋อคือ
มีท่อนท้ายค่ะ
อาจจะเป็นเพียงคำร้องแต่จะฟังดูว่าใจผู้ใหญ่คงอยากจะเป็นต่อไปใช่ไหมครับ
ค่ะก
ถ้าเผื่อมีโอ็กาสเนี่ยตอนนี้ว่ากฎหมายไม่ได้แล้ว
หมาย หมายถึงว่าคงไม่แล้วค่ะ
ไม่อยากเป็นอีกแล้ว
ไม่อยากเป็นไม่ใช่ว่าไม่อยากทำงานแต่หมายถึงว่าเราอายุเยอะแล้วหกสิบเนี่ย
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็อยากถวายงานพระองค์ท่านอย่างเดียว
อ๋อครับครับ
ค่ะ จะได้ทำได้เต็มที่เพราะว่า มีความรู้สึกว่ามันรู้สึกภูมิใจนะคะคิดว่าชาตินี้ก็ขอขอเป็นข้าพระบาททุกชาติไป
ครับครับเอ่อมันตอนนี้มันฟุตใกล้ฟุตใกล้ฟุตบอลโลกเราก็มีปัญหาถามเราแจกเสื้ออย่างนี้นะครับตัวหนึ่งหลายสตางค์ที่ซื้อมาจากโจฮันเนสเบิร์กนี่นะครับวันนี้ก็จะถามว่าผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตำบลบ้านแห คือผู้ใหญ่จอยกำลังคุยกับผมเนี่ยอยู่จังหวัดอะไรนะครับอยู่ที่จังหวัดอะไรครับสุดท้ายเวลาเหลืออยู่นิดนึงผู้ใหญ่อยากจะพูดอะไรกับท่านผู้ชมที่จะบอกถึง อะไรก็ได้บ้านเมืองเราเป็นยังไงให้รักใคร่หรือว่าจะชวนชวนว่ามีที่หนึ่งไร่ มาแก้จนกันเถอะเชิญเลยครับ
บ้านเมืองจะเป็นยังไงเราก็ไม่ต้องไปสนใจ
อ่า
นะคะ
ฮะ
ก็มีความคิดว่าถ้าเราดำรงชีวิตตามที่ในหลวงท่านรับสั่ง
ครับ
เราก็จะพออยู่พอกิน
ครับ
พอใช้นะคะ
ครับ
คิดดีทำดี อดทน
ครับ
เสียสละนะเราก็จะอยู่ในอยู่ได้อย่างสบายไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรมากมายค่ะ
ครับ ผมเชื่อว่าผลงานของผู้ใหญ่ถ้าทำต่อไปเจริญก้าวหน้าพัฒนาต่อไปเรื่อยๆก็อาจจะมีสถาบันที่จะมอบปริญญากิตติมศักดิ์เป็นดุษฎีบัณฑิตหรือเป็นมหาบัณฑิตให้ผู้ใหญ่ในอนาคตขอให้กำลังใจขอให้ประสบความสำเร็จในในการงานและโดยเฉพาะงานที่ถวายงานพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภานะครับจบรายการแล้วเนี่ยผู้ใหญ่ต้องรีบไปถวายงานต่อฮะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่จอยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
พบกันใหม่วันพุธหน้าครับ